อว.ขานรับการเปิดประเทศด้วยการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรยากาศวันแรกคึกคัก มีครอบครัว ครูอาจารย์ พาเด็กๆ เยาวชน เข้าชมงาน ท่ามกลางมาตรการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นของเจ้าหน้าที่โดยในปีนี้งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นในธีมของศิลปะ วิทยาศาสตร์ และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Art Science Innovation and Creative Economy ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการหลักที่นำเสนอองค์ความรู้ด้านวิทย์และศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการโครงร่างสร้างเรื่องที่นำเสนอความสวยงามของโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ และให้ความรู้ด้านความสำคัญของกระดูกต่อร่างกายที่หลายๆคนอาจมองข้าม โดยมีไฮไลท์ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากเด็กๆ คือโครงกระดูกของแม่จ๊ะเอ๋ วาฬบรูด้าที่เคยอาศัยอยู่ในน่านน้ำไทยที่เป็นที่คุ้นเคยกับนักดูวาฬทั้งหลายที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบเอ็ด เมตร ภายหลังทีมวิจัยได้ศึกษาและทำชิ้นส่วนกระดูกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นขึ้นมา ประกอบเป็นโครงกระดูกที่สมบูรณ์ที่สุดในไทย และนำมาจัดแสดงครั้งแรกที่งานนี้ นอกจากวาฬบรูด้าแล้ว ยังมีโครงร่างอาจารย์ใหญ่จากโรงพยาบาลศิริราช และโครงกระดูกสัตว์อื่นๆที่หาดูได้ยาก อย่างกระดูกคอยีราฟที่ยาวที่สุด ชิ้นส่วนกระดูกต้นขาไดโนเสาร์ ซอโรพอดที่พบในประเทศไทย